อ่ะไปไหนมา
กินน้ำแข็งมาครับ
โอ้กินน้ำแข็งเหรอครับ
โอ้ก็จะรอกินน้ำแข็งกับป๊าป๊าอยู่เหรอโอ้โอ้ละโอ้ละโอ้เย็นไหมโอ้ย มามาใครจะกินน้ำแข็งมาตามมา
มา
แม่กินไหมลูกแม่มาอยากอยู่อะน้ำแข็งเย็นเย็นสักบาทเลยนะ โอ้ยมันจะเย็นนะ พี่ตังมา มาใครจะกินน้ำแข็งนี่มาเลย โอ้มา ใครจะกินน้ำเหรอโอ้ละโอ้เย็นๆนะคะผม โอ้มา พี่ตังลูก
ตังมันมองอยู่ถังอยู่ข้างบน
นี่ไง
อ๋อ
โอเคบ่บาดนี่เย็นมา มุดมาได้เลย มุดลงไปเนี่ย ผู้ดังซ่าตัวแล้วบัดนี้ฮัน มาต่อแถวกันเร็วเร็ว เร็ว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 มา เฮ้ยคนเย็นเพิ่นบ่ได้กินมาแล้วง่ายแล้ว นี่ก็มาต่อแถวกันนะดีก็อยากกินน้ำแข็งเย็นๆเนี่ยเว้ย กินน้ำเย็นๆก็สิมีแห้งช่วงว่าช่วงว่าเว้ย มันห่อนแห้งไม่ไหวแล้วพี่ตังกินเสร็จหรือยังอะลูกคนอื่นเขาต่อแถวอยู่ นั่งดิ้งนะ นี่ต่อแถวอะลูกโอ้ย คนอาบน้ำมีคนอาบน้ำอาบน้ำ
โอ้ยดีละดีละพูดออกมามุดลงไปเลย
โอ้ย คักเนาะอันคือบอกกัดอันยำกลมกลมโลซะค่ะนะ
อือหือ
เอ้ยนี่กระถ่ายอยู่นะ
เอาอีก
นั่ง ซูมซูมซูมมาคุณ เขาซูมเลยเด้
ไปละไปละ
ไปนิกกี้กินน้ำลูกเย็นๆเลย อ่ะไม่กินหรอกคะ
นะ
มาริโอมากินน้ำสิลูก โอ้ยต้องให้ลูกนี้กัน
อืม
คนนี้ยังคือมีมารยาทใช่ไหม เออ เย็นซะแล้ว เย็นซะเนาะแบบนี้ เป็นยังที่เย็นแห้งซะเนาะ เย็นไหมลูกโอ้ยน้ำแข็ง น้ำแข็งเย็นเย็น ซื้อ10 บาทคนกิน5 บาทไม้กิน5 บาท คนไม่ได้กินซ้ำมื้อก็ใส่อีก โอ้กินหรือเปล่าเหรอโอ้ละโอ้นั่ง หน้าพัดลมเลยท่านผู้ชม อ่ะพี่แว่นไม่ไปกินน้ำแล้วหรอ โอ้ก็ร้อนโอ้ก็อยากกินน้ำเย็นๆให้น้ำแข็งไว้นะ
เอาถุงห้อยห้อยน้ำแข็ง เย็นไหมครับ
โอ้ไปกินน้ำไปลูกไป มันร้อนไปลูกไป โอ้ครับไปกินน้ำไป ลูกไปกินน้ำเร็วโอ้ยขี้ตาเนี่ย ลุกเร็วไปกินน้ำเร็วๆ one two three โยโย่ไปไป ออกมา ออกมาเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวป้าป้าเอามาให้ เดี๋ยวจะติดใจนะนี่ น้ำแข็งใสนะจะบอก น้ำแข็งใสนี่เห็นไหมน้ำมันใสก็เลยเป็นน้ำแข็งใสโอ้ยน้ำก็ต้องให้เอามาเสิร์ฟเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
โอเคเลยนะ
โอ้ย นั่นแม่ดิกมันกลัวนะมันจะหนีแล้วนะเอาอยู่ไหมครับลูก ไม่เอาป๊าป๊าเก็บนะครับ โอ้มันเย็นจังเลยเหรอป๊าเหรอโอ้โอ้มันเย็นชื่นใจจริงๆเลยเหรอโอ้เหรอโอ้ โอ้ย เย็นชื่นใจ เดี๋ยวใส่เฮบูบอยให้นะ จะได้หอมชื่นใจ เอาไหม จะได้เย็นเย็นหอมหอมนะ หอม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 เลยนะโอ้นะ โอ้ทุกคนพอได้กินแล้วก็ติดใจแล้วทีนี้ไม่ยอมหยุดเลย ไอ้อ้วนเอ้ย อยู่บางคนนะทุกคน นู่นอากาศร้อนๆแต่นอนเฝ้ากรงนอนหนุนหมอน โอ้ คนเห่านี่เนาะ ดูดินอนหนุนหมอนนะนั่น โอ้ก็เย็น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 เอาสำลักเฉยเอา ไม่ ก็รู้ว่ามันเย็นอยู่แหละโอ้ ก็ค่อยๆกินลูกค่อยๆกินครับ โอ้มันเย็นจังเลยเหรอป้าเหรอ ขอแบบนี้อีกนะโอ้เหรอ โอ้ยไม่ไงเอ้ยนอนหนุนหมอนเฉยบ่กินน้ำน้ำเขาตี้ ฮะ แม่นไม่กินน้ำหรอลูก แม่นเอาว่ายาไปป้า เอามาให้แม่นกินในที่ละมันสิเสียบ่ล่ะมาโอนคือกินเดินแต่ป้า นี่ว่ามันกิน นานแท้อุ้ย มันคือกินนานแท้ เอาแม่นะ ไปละมันไปหาตาละเอาแม่นะ ชิมชิม ชิมไหมนี่ กินไหมนั่น ไม่กิน ไม่กินก็แล้วแล้ว นะอ้วนนะ โอ้จะติดใจไหมนี่โอ้จะมาอีกไหมล่ะโอ้เหรอ โอ้เหรอมาอีกไหมล่ะโอ้เหรอ โอ้กินน้ำเย็นๆสบายสบาย แล้วก็นอน แล้วก็นอนนะแม่นะ โอ้คุณอ้วน วันนี้ลงน้ำทั้งวันเลยเหรอคนสวย เฮ้ป๊าป๊าเห็นนะมองซ้ายมองขวา มองซ้ายเลยขวานะเห็นอยู่นะว่าแอบลงน้ำแต่มันติดพุงมันลงกระมังไม่ได้ โอ้
ยายไม่อยู่
ยายไปอยู่แต่แอบลงน้ำมันแนมซ้ายแนมขวาปุ๊บปั๊บ ขาย้อนปั๊บเลย
เดินไปนี่เดินไปนู่น
น้องไปอยู่หน้าบ้านมันเดินมันนอนอยู่แถวนี้ นอนแทนที่เขานี่ แม่นะฮอนว่าแม่นออกนาพัดลมมาได้เลยแม่นก็สินอนอย่างเดียวเลยกินน้ำแข็งเย็นสบายเลย ก็สินอนไปเลย แล้วโอ๊ตจะเข้าไปทำไมล่ะลูกมีกรงอะฮะ ไม่รู้ว่ามันร้อนหรือยังไงเหรอ กินขนมหรือยัง ขนมก็กินแล้วข้าวก็กินแล้วโอ้ยนอน ไม่ได้หายไปไหนไม่ดิก
โอ้หางตกไปทางนี้อ่ะ
เอาน้ำขึ้นทีไรก็กลัว นะแม่นนะ แม่นนะฮอนแห้งเอาป้าติดแอร์ให้แม่นเนี่ยจักโตสองโตได้วะแม่นนะฮอนแห้งอะไรวะ มีแต่นอนแต่แว่นห่อนนะแว่นสิให้แว่นไปเฮ็ดหยังไปแล่นก็แล่นมาได้มันหอบตายไปดิตอนหายใจเสียเด้อ <laughs> โอ้ยคุณชาย คุณชายจะเข้าไปทำไมล่ะเนี่ยนะละโอละโอ ก็โอ้ร้อนละโอก็จะมามุดอยู่ตรงนี้เหรอวิ ว่ามาลาห่อนมาลูกโอ้ยโอ้ก็ร้อนมากเลยล่ะปุ๊บป้าเลย โอ้ยแห้งเบาแห้งเศร้าโอ้ยมันแนวไหนวันนี้โอ้ยใส่เบอร์2กันนะมันกันนะมันกันนะมันกันนะ ห่อนแห้งแต่เอ้าออกมานอนนอกที่ละลูก โอ้ก็ออกมานอนข้างนอกเลยมา กินน้ำแข็งเย็นเย็นชื่นใจยัง ฮะ
จานน้องพ่ออยู่ในตู้เย็นแล้ว
โอ้ยมีแต่เด็กน้อยร้อนน่าสงสารจังเลยป๊าป๊าละเกียดจริงๆเลยเดือนเมษานี่ไม่ชอบเลย เมษาพฤษภานี่แล้วโอ้เนาะ ข้ามไปเลยได้ไหมล่ะเป็นเดือนมิถุนา มิถุนาก็น้ำท่วมพอดี
ยัง
<laughs> ยังไม่ท่วมใช่ไหมเออข้ามเป็นมิถุนาเลย มิถุนากรกฎาสิงหากันยาน้ำท่วมนั่งอยู่หลังคาปี65ปีนี้ขออย่าให้ท่วมเลยนะ สงสารสงสารเราเถอะนะ <laughs> อย่าเอาน้ำมาเยอะตกพอสมควร ตกพอดิบพอดีนะ
เป็นขนมอยู่เหนือลูก อีสาน
สงสารเขานะ ที่ไหนน้ำท่วมมาสงสารเขาเห็นเราลำบากแล้วมัน เจอกับเราแล้วก็ลำบากอันนี้ก็จะไม่นอนเป่าคักเป่าแหน่ได้เดี๋ยวนี้สิกินพัดลมเข้าไปเลยได้นี่ โอ้ยใส่เสเบอร์3เลยคุณนายเอ้ย ตังก็ไม่ได้เปิดเองสักหน่อยหรอกแม่มันคนเปิดแล้วเว้ย สิมาว่าให้ตังได้จังใดล่ะห่วย โอ้ยอ้วนออกมานอนข้างนอก สงสารจังเลย ตอนนี้มีแต่พูนอ้วนมาตอนนี้ มีแต่พูนอ้วนลดน้ำหนักน้ำหนาห่อนกับบ่ท่านโอ้ย อุตส่าห์ฟ้าวลดย่านมันอ้วนใจหนาห่อนมันแห้งอ้วนแห้งมาตอนนี้
พ่อเลี้ยงหมูให้มันหน่อย
มา ก็เขาบอกว่า ทำไมบ้านนี้ถังแก๊สเยอะจัง ระวังถังแก๊สระเบิดนะมีหลายถังน่ะ <laughs> ถังแก๊สมันจะระเบิดแล้วนี่ถังแก๊สตัวนั้นแหละจะระเบิดก่อนเพื่อนไม่ยอมออกมาข้างนอกอ่ะ มันถึงไหมล่ะลูกมันก็เย็นอยู่นะ แต่มันเย็นไม่เท่าไหร่นะ แม่จะเอาน้ำขึ้นหลังคาอีกเหรอ
หมดแล้ว ไปกันตอนไหนนี่
พอแล้วมันเย็นแล้ว เดี๋ยวก็ไปแล้ว น้าตังนะ น้าตังนะ ตังร้อนหมดหรอโอ้แม่ดิกมันหายไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวไปตามหาแม่ดิกดิ
ว่า
ตรงนี้ลมมันเข้าก็ไม่พากันมานอนนะ น้าดิกนะ อาดิกหายไปไหนวะ เอาไปหลังบ้านไหมล่ะลูกมันถึงเย็นปะ ปะเอาปะ
ไปหรอกเปียกตีนอ่ะ
กลัวเท้าเปียก เนี่ย น้ำพื้นมันเปียกเพราะว่าล่ะ นี่ตั้งแต่คุณนายนี่นะมึงนี่
รีบวิ่งเข้ามา
โอ้ยนิดแกล้งมัน
เหรอ
แกล้งรดน้ำใส่หัวมัน
ถึงว่ามันถึงมาสะบัด
แกล้งฉีดน้ำใส่หัวมันไม่โดน มันก็รีบวิ่งเข้าบ้าน พี่แว่นนี่เท้าสะอาดเฮ้ยแว่นเอาเท้าไปโดนอะไรมาอีก คน ทำไมมันแดง ดูดิ อุ้ยจะได้ใส่ยาอีกแล้ว เท้าข้างนี้เราไม่หายสักทีมันแห้งแล้วด้วยนี่มันเพิ่งมาแทะมันน่าจะแทะมันอะ
แทะทำไม
มันคันไง พอมันแห้งแล้วมันก็คันพอคันก็แทะแทะก็เป็นแผลขึ้นมาใหม่ เฮ้ยบ่ไหวเลยกะแว่นคันนะสิให้แว่นให้จังไดล่ะป้าแว่นน่ะบ่ได้มีมือเก่าแว่นมีตั้งแต่ปากแทะแทะอย่างเดียวไปเลย โอ้ยยาแทบจะเป็นหลุมแล้วน่ะมันคันนี่มันแห้ง เดี๋ยวจะเอายามาใส่ให้เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวเอายามาใส่ให้ก่อน โอ้ยมีตะพูนอ้วนมาตอนนี้ก็หนาฮ้อนมากก็ลำบากเลย ลดหุ่นเลยลดหุ่น ไหนดูสิ ลดพุงบ้างหรือยังโอ้ย ตังก็ลดลงอ่ะตังเล่นน้ำเบิดมือเลยอ่ะป้าตังเย็นแห้ง อุ้ยส่องกล้องทีไรก็เห็นแต่ลงเล่นน้ำนี่ หลายรอบแล้ววันนี้นี่ไม่ใช่5-6 รอบนะบอก
เหรอ
ลงได้แต่ขาหน้าขาหลังเอาพุงลงไม่ได้ <laughs> มันติดพุงมัน ตังกะห่อนแห้งอะตังกะลงเล่นน้ำเลยนะกะละมังป้าป้าก็เอากะละมังสันๆมาให้ตังอะ
แม่ไปแม่ปิดพัดลม
คนไม่อยู่ต้องปิดพัดลม เดี๋ยวไฟไหม้อีก เนาะตังเนาะ คนอยู่ถึงเปิดนะตังตังก็ลงน้ำแล้วตังก็มานั่งมานอนเล่นนะ อีกสักพักหนึ่งก็ไปลงน้ำอีกไม่ เพิ่นลงทั้งตัวไม่ได้เหมือนไม่ดิกไง มันติดพุงเพิ่น <laughs> เดี๋ยวจะเอาคลิปให้ดูนะทุกคน